นับตั้งแต่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรทั่วทุกภาค ทรงตระหนักอย่างแจ่มชัดว่าปัญหาเรื่องน้ำเป็นปัญหาสำคัญที่ต้องแก้ไขอย่างเร่งด่วนเพราะเป็นปัจจัยสำคัญของการเพาะปลูกและการดำรงชีวิต โครงการอ่างเก็บน้ำเขาเต่าจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นับเป็นโครงการแรกที่มีพระราชดำริให้จัดตั้งขึ้นเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนเรื่องขาดแคลนน้ำจืด จนสามารถเอื้อประโยชน์แก่ราษฎรได้จวบจนปัจจุบัน ที่สำคัญโครงการพัฒนาแหล่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริได้เกิดขึ้นในทุกภูมิภาค โดยทรงพิจารณาถึงความเหมาะสมกับสภาพภูมิประเทศ สภาพแหล่งน้ำตามธรรมชาติตลอดจนมีประโยชน์คุ้มค่าและรักษาสภาพแวดล้อม นอกจากการบริหารจัดการน้ำด้วยระบบชลประทานแล้วยังทรงคิดค้นการทำฝนเทียมขึ้นในประเทศไทยเพื่อบรรเทาปัญหาการขาดแคลนน้ำให้แก่ราษฎร ยิ่งกว่านั้นพระองค์ยังทรงค้นหาวิธีการบำบัดน้ำเสียรูปแบบต่างๆโดยทรงยึดหลัก ธรรมชาติแก้ธรรมชาติเป็นสำคัญ ความอุดมสมบูรณ์ของสายน้ำพืชพันธุ์และสรรพชีวิตในวันนี้ ล้วนเป็นประจักษ์พยานอันแจ่มชัดถึงพระปรีชาสามารถในศาสตร์แห่งน้ำของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ด้วยทรงตระหนักดีว่า น้ำสำคัญกับทุกชีวิตบนแผ่นดินไทย